ในเกมที่หนึ่ง ภูทรขันทองจากราชบุรีฝ่าย เริ่มได้ ศูนย์หนึ่ง สามหนึ่ง สามสอง
บาดเจ็บบาดเจ็บแล้วไปทำไปทำงานไม่ได้ ใช่หยุดงานไปอาทิตย์กับ เรื่องงานไปเลยอ่ะ แต่ที่ก็ไปรับหาย แล้วเป็นฟองเลย ถ้าเป็นไปเล่นที่บ้านคือไปซ้อมไปอะไรพวกเนี้ย ได้ ได้หน่อย เบาได้ ยังไม่มีแผนเลย
สี่เท่ากัน
รู้สึกดีมากเลย ต้องตบไม่ตาย ไม่เคยตบเลย ออกรับไม่ได้ดิ พยายามเรียกนะ เขาจะแบบเยอะๆ
ห้าเท่ากัน
คู่ที่สามสิบเจ็ด ก้องเกียรติทรัพย์สิริพงษ์โอสถสภาสรายุทธตันเจริญมชลบุรีแข่งขันที่โต๊ะสิบสอง
คู่ที่สามสิบแปดแม็กพวงศรีสโมสรกีฬาเซ็นทรัล ธนก มานุพงศ์กุลกอดิโลแข่งขันโต๊ะสิบสามครับ
คุณต้องที่สลามมา ไม่ได้มามาดูเฉย ใช่ตีหนักไม่ได้มันเจ็บไงเจ็บแล้วทำงานไม่ได้ เออผมห้าสิบห้าเก้าได้หน่อยสุดท้ายเลยเหรอ หายเลยสุดท้ายเลย ไม่เปรียบอะไรติ่งก็อยู่เขาก็อยู่อยู่ก็แข่งเรา ติ่งก็ห้าสิบอ่ะ เออ ผมผมไม่ผมไม่เชื่อไง ลาดิ ของตารางวา ของตารางวา หน้า ให้หาก่อน
ซื้อเข้ามาแล้วใช่ไหม
ก็ไปโตมาต่อ เขาจะตั้งตาชีวิตเขาอ่ะเพื่อนเนี่ยเพื่อนกัน เพื่อนผมซื้อเพื่อนผมซื้อผมบอกเฮ้ยเพื่อน ที่มาชวนนะโทรหากูเลยติดต่อแล้วทำเรื่องทำอะไร เออ ผมไม่หาไปนะไปล่างบอลเกมมันเนี่ยคุยกันอะไร มีมีที่ไหนแล้ว เชื่อ ไปที่ไหนเลย หาทั้งสองวัน
คู่ที่สี่สิบ คมกริชแสงเหมา สโมสรเทวธนิตบ้านปูธีระเดชเมฆอมพรสโมสรตำรวจไอแบงค์แข่งขันโต๊ะแปดครับ
เพื่อน
คู่ที่สี่สิบเอ็ด ณัฐพัฒน์ สิริพัฒนานันทกูลเมืองทองเรือทิพย์ทองอยู่กองทัพบกแข่งขันโต๊ะสองครับ
ขอไปด้านนอกว่ะ ขอไปด้านนอก
เริ่มได้เท่ากัน หนึ่งเท่ากัน สอง โอ้ย
ส่งไปแล้วเหรอ
สองสาม สามเท่ากัน
โอ้ย ไม่ไหว
สี่เท่ากัน
เป็นไง
แพ้ครับ
<laughs> ทำไมแพ้
เอาเด็กไม่อยู่ครับ
เอาเด็กไม่อยู่ <laughs> ปกติชอบเอาเด็กเปล่า
ยอดครับ
สุดยอดสุดยอด
ขอบคุณครับพี่
ครับผม